ที่เชิงบันไดเขาไกรลาศ โดยถูกพระอิศวรนั้นสาป โดยปกติแล้วนนทุกนั้นเคยเป็นพราหมณ์มาก่อนครับแต่เป็นพราหมณ์ที่มีความอิจฉาริษยารุ่นน้อง จึงได้โดนสาปให้กลายเป็นยักษ์ คอยอารักขาคอยล้างเท้าให้เหล่าเทวดา เจ้าชายลิเกพระเอกไทยบางระจัน สวมบทบาทเป็นนนทุกครับคุณผู้ชม โดนเหล่าเทวดา ดึงผมแล้วดึงผมเล่า และแล้วก็มาเห็นเงาตัวเองอยู่ในน้ำนี่มันมาถึงขั้นนี้แล้วเหรอนี่ ทำไมข้าผิดอะไร ข้าผิดอะไร เรื่องนี้ต้องถึงพระผู้ยิ่งใหญ่ในสวงสวรรค์ ต้องถึงแก่พระอิศวร หัว คน โลนเกลี้ยง ถึงเอียงหู เอิง เอย ดู เงา ใน น้ำ เอยแล้วรันหาย เอย หวนคิด ขัดแค้น
เขาจะให้ ถามเราทำไมพี่โยมาถามเราทำไม ให้เขาอยู่ใกล้กัน
แน่น หทัยเ อยก็คลาคลาย ขึ้น เฝ้า เจ้าเทวัน เรื่องนี้ต้องถึงหู พระอิศวร ผู้ยิ่งใหญ่ในสวงสวรรค์